สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ธรรมฟังสบาย สถานที่สำหรับพักใจในวันที่เหนื่อยล้า เสียงนี้จะเป็นเพื่อนที่อยู่กับคุณทุกช่วงจังหวะของชีวิต โดยเฉพาะช่วงที่คุณกำลังถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตถึงลำบากขนาดนี้ นี่เรากำลังใช้กรรมอะไรอยู่หรือเปล่า ทั้งที่พยายามดีแค่ไหน แต่ทำไมมันยังไม่ดีขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนถูกชีวิตผลักให้ล้มบ่อย เหมือนเหนื่อยเหลือเกินทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ลองนั่งฟังตรงนี้เบาๆนะคะ บางทีคำตอบที่คุณตามหาอาจอยู่ในคำพูดที่เรียบง่ายเหล่านี้ก็ได้ค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง ทำไมคนดีหลายคนจึงชีวิตลำบาก เป็นคำถามที่ใครหลายคนอยากรู้ โดยเฉพาะคนที่รู้ตัวว่าไม่เคยคิดร้าย ไม่เคยทำชั่ว แต่ชีวิตกลับมีแต่ปัญหา เจอคนเอาเปรียบ เจออุปสรรค เจอแต่ความเหน็ดเหนื่อย แท้จริงแล้ว ชีวิตของคนเราไม่เคยวัดกันที่วันนี้เพียงวันเดียว สิ่งที่เราทำไว้ในอดีต ทั้งอดีตชาติและอดีตในชาตินี้ ล้วนเป็นเส้นใยกรรมที่ถักทอผลลัพธ์ให้ปรากฏขึ้นในวันนี้ บางคนทำดีตอนนี้ แต่ในอดีตเคยทำกรรมหนักมาก่อน ชีวิตจึงเหมือนกำลังล้างหนี้กรรมไปพร้อมกับสร้างกรรมดี ยิ่งเป็นคนดียิ่งต้องอดทนค่ะ เพราะคนดีจะไม่ยอมทำชั่วเพื่อหนีทุกข์ แต่จะยอมฝ่าทุกข์ด้วยใจมั่นคง หัวข้อที่สอง กรรมเก่าคืออะไร ชดใช้จริงไหม กรรมเก่าคือการกระทำที่เราทำไว้แล้ว ไม่ว่าจะชาติไหน เป็นสิ่งที่ไม่อาจลบล้างได้ด้วยคำพูดสวยงาม และก็ไม่สามารถละทิ้งด้วยการไม่สนใจ แต่เราสามารถชดใช้และเปลี่ยนผลกรรมได้ด้วยการยอมรับและไม่สร้างกรรมซ้ำอีก คนที่เผชิญชีวิตลำบาก บางครั้งไม่ได้เป็นเพราะโชคร้าย แต่เพราะกำลังถูกผลักให้ใช้หนี้เก่า เพื่อจะได้เบาใจ เบากรรม และไปต่อได้ไกลกว่าเดิม จงอย่ามองว่าชีวิตแย่ แต่มองว่าเรากำลังเคลียร์หนี้บางอย่างให้หมดไปจากใจ หัวข้อที่สอง กรรมเก่าคืออะไร ชดใช้จริงไหม กรรมเก่าคือการกระทำที่เราทำไว้แล้ว ไม่ว่าจะชาติไหน เป็นสิ่งที่ไม่อาจลบล้างได้ด้วยคำพูดสวยงาม และก็ไม่สามารถละทิ้งได้ด้วยการไม่สนใจ แต่เราสามารถชดใช้และเปลี่ยนผลกรรมได้ด้วยการยอมรับและไม่สร้างกรรมซ้ำอีก คนที่เผชิญชีวิตลำบาก บางครั้งไม่ได้เป็นเพราะโชคร้าย แต่เพราะกำลังถูกผลักให้ใช้หนี้เก่า เพื่อจะได้เบาใจ เบากรรม และไปต่อได้ไกลกว่าเดิม จงอย่ามองว่าชีวิตแย่ แต่มองว่าเรากำลังเคลียร์หนี้บางอย่างให้หมดไปจากใจ หัวข้อที่สาม ลำบากไม่ได้แปลว่าถูกลงโทษ หลายคนคิดว่าการที่เราชีวิตลำบากคือผลจากฟ้าลงโทษ พระไม่เมตตา หรือคิดว่าทำบุญแล้วไม่มีผล แต่จริงๆแล้ว การที่ชีวิตมีอุปสรรค คือเครื่องเตือนว่า อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทอีก บางครั้ง อุปสรรคมาเพื่อให้เรารู้ว่า เรายังมีสิ่งที่ต้องแก้ไข ยังมีจุดที่ต้องฝึกฝน และยังมีใจที่ยังต้องแข็งแรงกว่านี้ ชีวิตลำบากไม่ได้แปลว่าถูกทำโทษ แต่แปลว่าเรากำลังเรียนรู้บางสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตอยู่ต่างหากค่ะ หัวข้อที่สี่ บุญมีแต่กรรมยังแรง คุณอาจเคยได้ยินคำนี้บ่อย ทำไมทำบุญแล้วยังลำบากอยู่ ทำดีแล้วทำไมไม่เห็นได้ดี คำตอบคือ บุญมีแน่นอนค่ะ แต่กรรมเก่าอาจยังส่งผลอยู่ จึงเหมือนกับเรากำลังต่อสู้ในสนามเดียวกัน ระหว่างแสงแห่งบุญและเงาแห่งกรรม การทำบุญไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทันที แต่เปลี่ยนทิศทางของชีวิต ยิ่งทำบุญ ยิ่งรักษาศีล ยิ่งฝึกใจให้ดี แสงบุญก็จะค่อยๆ ไล่เงากรรมออกไปทีละนิด แล้ววันหนึ่งคุณจะเห็นผลของบุญชัดเจน ในวันที่คุณไม่ล้มง่ายอีกต่อไป หัวข้อที่ห้า ทำไมบางคนชั่วแต่สบาย หัวข้อนี้หลายคนอาจเจ็บใจ เพราะเราเห็นคนที่ไม่ดีเลย แต่ชีวิตกลับสบาย ร่ำรวย มีชื่อเสียง ได้ดีทุกอย่าง แต่เรากลับต้องลำบากทั้งที่ไม่ได้ทำชั่วอะไร ความจริงคือ เขาอาจยังไม่ได้รับผลกรรม หรืออาจมีบุญเก่ามากมายที่ยังส่งผลอยู่ การเกิดมาในโลกนี้ บางคนมาเสวยบุญ บางคนมาชดใช้กรรม บางคนมาสร้างบุญใหม่เพื่อพ้นทุกข์ในชาตินี้ อย่าไปอิจฉาคนที่ยังไม่ถึงเวลารับกรรม เพราะวันหนึ่งทุกอย่างจะชัดเจน เมื่อเวลาแห่งผลกรรมเดินทางมาถึง หัวข้อที่ หก ความลำบากคือครูที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต หากชีวิตของคุณในตอนนี้เต็มไปด้วยความลำบาก เต็มไปด้วยความเหนื่อยใจ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ อย่าคิดว่าชีวิตกำลังกลั่นแกล้ง แต่คิดว่าคุณกำลังถูกฝึกให้แกร่ง ครูที่สอนดีที่สุดไม่ใช่คำพูดหวาน แต่คือความลำบากที่ทำให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ เห็นความจริงของคน เห็นใจตัวเองที่ต้องเข้มแข็งโดยไม่มีใครบอกให้เข้มแข็ง ความลำบากทำให้เราโตขึ้น ไม่ใช่โตที่อายุ แต่โตที่ใจ โตจนไม่โวยวาย โตจนรู้ว่าความเงียบก็รักษาเราได้ หัวข้อที่ เจ็ด กรรมดีเปลี่ยนอนาคตได้จริงไหม คำตอบคือ จริงค่ะ แม้กรรมเก่าจะยังส่งผลอยู่ แต่การทำดีในปัจจุบัน คือการปักเมล็ดแห่งบุญไว้ในชีวิตข้างหน้า ทุกการให้อภัยคือการตัดกรรม ทุกการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ คือการลดหนี้กรรม ทุกการรักษาศีล คือการป้องกันกรรมใหม่ไม่ให้เกิดซ้ำ อย่าหยุดทำดี แม้มันยังไม่เห็นผลตอนนี้ เพราะกรรมดีเปลี่ยนชีวิตได้ แม้ต้องรอเวลา บางทีการที่ชีวิตยังลำบาก อาจเป็นเพราะบุญยังไม่พอ และกำลังรอการตัดสินใจที่คุณจะเปลี่ยนทั้งชีวิตด้วยมือของตัวเอง หัวข้อที่ แปด อย่าเปรียบเทียบกรรมกับใคร อย่ามองคนอื่นแล้วถามว่าทำไมเขาไม่ลำบากเท่าเรา ทำไมเขาทำชั่วแต่ยังรวย เพราะกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราอาจเห็นแค่เศษเสี้ยวของชีวิตเขา แต่ไม่เห็นเบื้องหลังความทุกข์ที่เขาซ่อนเอาไว้ บางคนยิ้มแต่ภายในร้องไห้ บางคนรวยแต่ไร้ความสุข บางคนดูมีทุกอย่างแต่ขาดใจทุกคืน อย่าตัดสินตัวเองด้วยชีวิตของคนอื่น เปรียบเทียบแต่พอให้ได้แรงบันดาลใจ แต่ไม่ใช่เพื่อทำลายตัวเอง หัวข้อที่ เก้า หากเจอชีวิตที่ลำบาก ให้ถามสามข้อนี้กับตัวเอง ฉันยังมีสิ่งดีๆที่ทำได้อยู่ไหม ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความลำบากนี้ ฉันจะเปลี่ยนสิ่งนี้เป็นบุญยังไง การเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นบุญ คือหัวใจของการปล่อยวางที่แท้จริง บางคนอดทนได้มาก เพราะมองว่ากำลังสร้างบุญ บางคนใจเบา เพราะคิดว่ากำลังถูกทำร้าย แต่ถ้าเราคิดว่าฉันกำลังล้างกรรม ใจเราจะนิ่งขึ้น ใจจะไม่อาฆาต ใจจะเข้าใจว่านี่คือช่วงหนึ่งของเส้นทาง ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต หัวข้อที่ สิบ อานิสงส์ของความอดทน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ขันติคือความอดทน เป็นเครื่องเผากิเลส ความอดทนไม่ได้ทำให้เราแพ้ แต่ทำให้เราไม่สร้างกรรมเพิ่ม การที่คุณไม่โต้กลับ ไม่ทำร้ายคนที่ทำร้ายคุณ ไม่ยอมแพ้ต่อความทุกข์ คือการสร้างบุญละเอียดที่ลึกกว่าการให้สิ่งของใดๆ คนที่อดทนได้แม้เจ็บ คือคนที่บุญใหญ่กำลังจะมาถึง เพราะทนต่อแรงกรรมโดยไม่โกรธ ไม่หลง ไม่ทุกข์ซ้ำ ยิ่งอดทน ยิ่งมีพลัง และยิ่งพลังมากเท่าไหร่ บุญจะยิ่งคุ้มครองคุณมากขึ้นเท่านั้น หัวข้อที่ สิบเอ็ด ทุกข์เท่ากับโอกาสในการตื่นรู้ อย่าปล่อยให้ความทุกข์ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะทุกความทุกข์คือครูที่จะสอนเราให้เห็นธรรม ตอนสุขเราอาจไม่คิดอะไร แต่ตอนทุกข์เรากลับรู้ว่าใครจริงใจ อะไรสำคัญ และอะไรในใจเราที่ต้องแก้ การที่คุณได้รู้จักธรรมะ เพราะคุณเคยมีทุกข์ และเพราะคุณกำลังเปิดใจที่จะพ้นทุกข์ นี่แหละค่ะ คือโอกาสในการตื่นรู้ว่า ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่ออดทนอย่างเดียว แต่มีไว้เพื่อเข้าใจและหลุดพ้น หัวข้อที่ สิบสอง เมื่อกรรมหมด ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างไร หลายคนสงสัยว่า ถ้ากรรมหมดจะรู้ได้อย่างไร คำตอบคือ ใจคุณจะนิ่งกับเรื่องเดิม ไม่สะเทือนเหมือนเคย ไม่เศร้าแบบเดิม และคุณจะไม่อยากแก้แค้นอีกเลย คุณจะไม่อยากเอาชนะใคร ไม่รู้สึกว่าต้องได้กลับคืนจากใคร เพราะใจคุณพ้นไปแล้ว แม้ชีวิตยังไม่ได้ดีขึ้นมาก แต่คุณจะรู้สึกเบาอย่างบอกไม่ถูก และเบานั้นคือสัญญาณว่าผลกรรมกำลังคลายตัวแล้วจริงๆ หัวข้อที่ สิบสาม ความลำบากในวันนี้อาจคือแรงบุญในวันหน้า สิ่งที่คุณอดทนไว้วันนี้จะกลายเป็นพลังงานแห่งบุญที่เคลื่อนชีวิตในวันข้างหน้า คุณไม่รู้หรอกว่า น้ำตาที่คุณกลั้นไว้ ใจที่คุณอดกลั้นไม่ด่ากลับ ความเหนื่อยที่คุณกัดฟันสู้ จะกลายเป็นแรงส่งให้ชีวิตคุณเปลี่ยนทิศในวันหนึ่ง อย่าท้อ เพราะทุกความลำบากคือเมล็ดบุญที่พร้อมเติบโตเมื่อถึงฤดูกาลของมัน และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ล้ม แม้ไม่มีใครเห็น หัวข้อที่ สิบสี่ ทางออกไม่ใช่การหนี แต่คือการเข้าใจ หลายคนพยายามหนีจากชีวิตที่ลำบาก หนีงาน หนีคน หนีความรับผิดชอบ แต่ความทุกข์จริงๆ มันอยู่ที่ใจต่างหาก ถ้าเข้าใจก็ไม่ต้องหนี เพราะแม้จะยังลำบาก แต่ใจจะไม่เหนื่อยเหมือนเดิมอีกต่อไป ชีวิตเปลี่ยนที่ใจไม่ใช่แค่เปลี่ยนที่คนหรือสถานที่ เข้าใจชีวิตเท่ากับพ้นทุกข์ หนีชีวิตเท่ากับเจอทุกข์ที่ใหม่อีกแบบ หัวข้อที่ สิบห้า คำปลอบใจในวันที่รู้สึกหมดแรง หากวันนี้คุณรู้สึกไม่ไหว อยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้ลำพังนะคะ คนมากมายก็กำลังเดินผ่านเส้นทางนี้เหมือนคุณ และเสียงนี้จะเป็นเพื่อนอีกคนที่อยู่ตรงนี้กับคุณเสมอ ไม่ต้องรีบหายดี ไม่ต้องรีบเข้มแข็ง แค่ขอให้คุณอย่าทิ้งตัวเอง อย่าลืมว่าคุณคือคนดีที่กำลังผ่านกระแสกรรมด้วยความอดทนที่สุดแล้ว ขอให้ใจคุณเข้มแข็ง ขอให้กรรมเก่าคลายตัวลง ขอให้บุญใหม่โอบอุ้มชีวิตคุณต่อจากนี้ ขอให้ทุกความลำบากไม่ใช่ความสูญเปล่า แต่คือแรงส่งให้คุณเติบโตอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ ฝากกดติดตามทำฟังสบาย เพื่อให้เสียงนี้เป็นเพื่อนใจของคุณในทุกวัน ขอให้บุญรักษา ขอให้แสงในใจคุณสว่างขึ้นทุกครั้งที่ได้ฟังธรรม